สวัสดีค่ะ พบกับช่องคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้คนไกลบ้านก็มีคอมเมนต์ดีๆ จากที่ว่าคุณยาย่าเขาถ่ายรูปกับต้นไม้ค่ะ แล้วทีนี้มันก็เกิดเป็นกระแสที่ว่าต้นไม้แพงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะมา เล่าคอมเมนต์ให้ฟัง คอมเมนต์น่ารักน่ารักอะค่ะ จากโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ โดยคอมเมนต์ที่หนึ่งเขาบอกว่า ก็น้องเขาน่ารักอะ หยิบจิบหยิบจับอะไรก็แบบน่ารักไปหมดดูดีไปหมดอะ คอมเมนต์ที่สองก็บอก อยากให้น้องยาย่ามาถ่ายรูปกับจอกแหนบ้าง กับพวกต้นกระถินริมรั้วอย่างเงี้ย คนจะได้มาสนใจเออจอกแหนในท่อในน้ำเนี่ยก็จะได้แบบไม่ค่อยมีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่สามบอก อยากให้น้องมาจับกระบอกไม้ไผ่ มาจับกระบอกข้าวหลามบ้างจัง เออ บ้านเราขายข้าวหลาม <laughs> ความคิดสร้างสรรค์ เออ ประมาณว่าข้าวหลามจะได้ราคาสูงๆอย่างเงี้ยค่ะ คอมเมนต์ที่สี่บอก เอาเข้าไป ปกติอะต้นไม้ก็แพงอยู่แล้ว เออ กลายเป็นแพงกว่าเดิมอีกเขาบอก <laughs> ส่วนคอมเมนต์ที่ห้าที่ห้าบอก น้องยาย่าขา มาโพสต์กับข้าวกับยางพาราได้ไหมเนี่ย ราคามันต่ำจัง มาโพสต์เนี่ย ให้ราคามันสูงขึ้นช่วยชาวเกษตรหน่อยได้ไหมเออ อันนี้ก็ดีนะคะ ต่อไปคอมเมนต์ที่หกบอก เราว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ปกติก็คนก็ปลูกต้นไม้อยู่แล้วอะทำไมต้องเป็นกระแสด้วยประมาณนี้ คือก็คนก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็ปลูกต้นไม้ค่ะ คลายเครียดนะคะ เออ ต่อไปคอมเมนต์ที่เจ็ดบอก อุ้มต้นกัญชาหน่อยได้ไหมครับ <laughs> โอ้ลั่นเลย โอ้อุ้มต้นกัญชามันไม่ดีนะคะ เออ น่าจะผิดกฎหมายด้วยแหละ <laughs> คอมเมนต์ที่แปดบอก เอาไว้ราคาถูก แล้วค่อยซื้อดีกว่าไหม เพราะว่าตอนนี้มันยังสูงอยู่อะไม่มีตังอะไรประมาณนี้นะคะ คอมเมนต์ที่เก้าบอก เออ ตกใจกับราคามากอะปกติเดินเดินดูไม่สูงขนาดนี้ อื้อหือ อินเทรนด์จริงๆ เขาบอก คอมเมนต์ที่สิบบอก ปลูกต้นไม้ผ่อนคลายไหม ไม่ต้องไป ตามเขาไหม เพราะว่า น้องเขาอุ้มต้นไม้ที่มันแบบ เป็นพวกฟอกอากาศนะคะ ฟอกอากาศก็แบบก็เลยแพง พวกต้นไม้ฟอกอากาศค่ะ ก็เลยแพงหน่อยแบบ จริงๆก็ปลูกต้นไม้ก็แบบคลายเครียดนะคะ เราไม่มีอะไรทำก็ปลูกต้นไม้ เออ จะตามเทรนไม่ตามเทรน เออ ได้ขอแนะนำว่าปลูกพวกกินได้ดีกว่าค่ะ มะเขือ เออ พริกอย่างเงี้ย ปลูกกินได้ดีกว่านะคะ ก็ไม่ต้องตามเทรน เพราะมันแพงค่ะ เหมือนที่หลายๆคอมเมนต์เขาบอกอะแพง อ่า สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ มุ่ยก็จะพยายามเอ่อ หาคอมเมนต์ดีๆมาเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ไม่ค่อยมีเวลามาอ่านกันนะคะ เล่าๆสนุกๆ ใครที่ชอบเอ่อ เอ่อคอมเมนต์สนุกๆก็ฟังคลายเครียดสบายก็เอ่อกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ